สวัสดีครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกนะครับเป็น indicator นะครับเอาไว้ส่งรูปของกราฟเราเนี่ยเข้าไปใน ไลน์ ทีนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการส่งเนี่ย จะส่งผ่านตัว trendline นะซึ่งเราใช้เงื่อนไขว่าถ้าราคา bid นะครับมันทะลุผ่าน trendline ขึ้นไปโดยที่มัน ราคา Open เนี่ยมันน้อยกว่าเนี่ยเราจะส่ง ทีนี้เจ้า trendline เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงว่า เวลาเราใช้เนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อให้มันนะครับว่า line ถ้าเกิดเราตั้งชื่อถูกเนี่ยมันจะมีเลขโชว์ที่มุมจอด้านซ้ายบนมันเป็นตัวเลขที่บอกว่าราคาเนี่ยณแท่งปัจจุบันนะครับ มันเท่าไหร่ เช่นตอนนี้ หนึ่งจุดสองสามห้าห้าสาม นะครับก็คือ ราคามันจะก็ประมาณช่วงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเตือนทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอามาตัดให้ดูนะครับก็คือจริงๆมันก็ต้อง ลากเส้นตัวตัวนี้ขึ้นมาเยื้องประมาณนี้ ก็คือมันก็จะตัดตัว เส้นพอดีนะครับก็คือตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดสองสาม หก ห้าสอง นะครับ หนึ่งจุดสองสามหกห้าสอง นะครับประมาณนี้ ทีนี้ราคาบิดปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ ถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะยังไม่ตัดนะครับผมขอเปลี่ยน time frame แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ราคาบิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคา เปิดนะครับมันอยู่ตรงนี้ฉะนั้นการที่จะทำให้ตัดมันต้องอยู่ตรงกลางแท่งนี้ซึ่งมันลากยากมากนะครับขอเปลี่ยนเป็น เอช สี่ เนาะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะลากไม่ได้นะครับ โอเคเนี่ยถ้าราคาอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยน่าจะลากง่ายกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ ลากให้ดูใหม่นะครับ อ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้จังหวะที่ผมลากไปเนี่ยมันน่าจะส่งไปแล้วนะครับ ก็คือราคาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมแสดงว่ามันตรงนี้นะครับมันตัดอันเนี้ยได้ละ อ่ะก็คือ ราคาตรงนี้เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นปื๊ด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  มาแล้วก็เลยเส้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่านับนะครับเพราะว่ามันวิ่งทะลุเส้นขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูรูปนะครับที่ EA ส่งมา เนี่ยครับ ก็เป็นจุดนี้เนาะ จังหวะที่ผมลากปุ๊บ แล้ว EA มัน detect ว่ามันราคา bid มันตัดนะครับ มันก็จะส่งรูปนี้มาให้ ทีนี้ไอ้เจ้ารูปเนี้ย มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ นิดนึงก็คือ มันจะสามารถกำหนดขนาดขนาดรูปได้นะครับ ที่ Input เลย ซึ่งมันก็อาจจะ แปดร้อยคูณหกร้อย ไม่เท่ากับที่จอผมเนาะ ซึ่งจอเราจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญนะครับ เนี่ยมันก็ส่งมาให้อีกนะครับ จอจะเล็กจะใหญ่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าเราใส่ Input เท่าไหร่มันก็ส่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถไปลองเซตเล่นได้นะครับ เนี่ย อันนี้แปดร้อย หกร้อยเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่เราโปรแกรมมันก็จะไปสร้างกราฟเสมือนนะครับ แล้วก็ปรับจอให้เรานะครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงสนใจก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเทคนิคนะครับ ในการเอ่อประยุกต์ใช้นะว่าเออเนี่ยการส่งรูปมีประโยชน์อะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ซึ่งในสำหรับการส่งรูปเนี่ย มันก็จะส่งในกราฟที่มันใส่อยู่นะครับ มันไม่สามารถไปส่งกราฟอื่นได้นะครับ เพราะมันต้องเซฟหน้าจอนี้ลงไป ก็แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับการส่งเนี่ยมันจะมี Input อีก ที่ต้องรู้อีกตัวก็คือตัว alert time เนี่ยผมเซตไว้ หกสิบ วิ หมายความว่ามันจะ alert ทุกๆ หกสิบ วิ ถ้ามันยังอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ซึ่งอย่าเซตให้มันน้อยมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งรัวๆนะครับ ถ้ามันส่งรัวๆเนี่ย อันนี้ก็คือมันส่งนาทีละครั้ง ถ้ามันส่งรัวมากไป ไลน์เขาจะบล็อก ไอ ดี เรานะครับ เพราะมันรบกวนเซิร์ฟเวอร์เขา โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจอยากจะลองก็ไป Download ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ลิงก์ Download อยู่ใต้วิดีโอ แต่ว่าจะต้องใช้ DLL ด้วยนะ ฉะนั้นเวลาติดตั้งก็อย่าลืมนะครับ ติ๊ก DLL ด้วยนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ allow DLL ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Download เจ้าตัว DLL ตัวเดิมนะครับ เข้าไปใส่ด้วยนะครับสำหรับ DLL ที่ชื่อว่า Line Pic นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เนื้อหาเท่านี้ครับ ยังไงใครสนใจก็ลองเอาไปทดสอบดูได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ